สวัสดีเช้าวันที่ยี่สิบสามหลังฝนตกพี่น้อง ฝนตกน้ำก็มาแบบแรงเมื่อคืนบ้านนี่ล่ะฝนตกแบบคักเลยพี่น้องจ๋าที่นี่อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี ฝนตกบักหายบักวาเลยป๊าดต้นบักทั่วพุ่มฝักยาวแบบไร้ข้างของอีหล่ะน้ำท่วมเจิงน่องละเนระนาดเป็นตะสิโตนศาสตร์เจ้าของบ่บื้ยนี่ล่ะพาพี่น้องมาอัปเดต ไม่รู้ว่าจะขังอีกนานไหม <laughs> สำหรับเสาร์นี้พี่น้องจ๋ามองได้ตกแน่ตอนนี้กำลังลิ้นมาอีกเด้อลิ้นกระยุกระหน่วยเลยป๊าดเป็นตาสะอ่อนบ่พี่น้องเป็นตาสะอ่อนพอสำหรับบักทั่วภูมิฝักหญ้าแบบไรข้างของอีละบื้ยหน่วยมันคุณนะผู้ใดเคยเห็นบ่พี่น้องจ๋าหลายๆคนอาจจะเคยเห็นหลายคนอาจจะบ่ทันได้เคยเห็นนะคะ ว่ามันเป็นถั่วพุ่มอีหยังแบบนี้คือหน่วยยาวแท้ผัดสิว่าหนนะอันนี้เป็นถั่วพุ่มฝักยาวแบบไร้ข้างเด้อพันธุ์ของทางสวนนะคะ ถ้าถั่วพุ่มทั่วไปน่ะจะเป็นแบบหน่วยสันๆหน่วยป้อมๆเป็นเสียนแล้วก็แข็งแต่ว่าสำหรับถั่วพุ่มพันธุ์นี้นะคะ หน่วยใหญ่หน่วยยาวฝักสีขาวพี่น้องจ๋ากินกระแซบบ่เหม็นเขียวตำกระแซบพี่น้องจ๋าบ่เป็นเสียนเด้อนี่เบิ่งลักษณะต้นลักษณะดอกแล้วก็ลักษณะหน่วยของเพิ่นนี่นี่คือลักษณะหน่วยเป็นถั่วฝักยาวทั่วไปพี่น้องจ๋าแต่ไม่ต้องใช้ไม้ไม่ต้องใช้ค้างหน่วยหนึ่งความยาวก็สิอยู่ประมาณสี่สิบห้าสิบเซนนะคะขึ้นอยู่กับการดูแลและก็รักษาพร้อมเด้อโหเป็นตาสะอ่อนบ่อีหลาละใจวีใจว่อนน้ำฝนพี่น้องจ๋าย่านน้ำท่วมเมื่อคืนนี้หนักกว่านี้ค้างกว่านี้แต่ตอนนี้เพิ่นก็ระบายไปเรื่อยๆแล้วระบายไปเรื่อยๆนะคะคาดว่ามื้อนี้จักสิบกบ่บกพี่น้องเขาบ่ทันแน่ใจคือกัน <laughs> สำหรับฝนนะคะ เป็นตาสะอ่อนคักมาเบิ่งกะชุ่มชื่นหัวใจ เป็นเห็นผลงานของเจ้าของ นี่คือหน่วยของเพิ่นลักษณะหน่วยของเพิ่นออกขาวนวลจังซี่พี่น้องนี่ถ้าผู้เฒ่าสมัยโบราณเพิ่นก็สิว่าถั่วโบราณบ่เพิ่นก็สิว่าจังซี่นะเพราะว่ามีหลายๆคนเพิ่นโทรเข้ามาสอบถามว่ามันแม่นถั่วโบราณอีหลีอยู่บ่เพิ่นว่าก็ตามที่เห็นเลยพี่น้องจ๋าถ่ายจากสวนจริงนะคะนี่คือช่องจริงมีจะมีอยู่สองช่องพี่น้องจ๋ามีนภาพรสาวบ้านนากับนภาพรจารุแพทย์พี่น้องถ้าเป็นช่องอื่นบ่แม่นเด้อพี่น้องเบิ่งดีๆเบิ่งดีๆนะคะนี่นี่ลักษณะหน่วยของเพิ่นดกพร้อมเด้พี่น้องจ๋าเอ้ยเป็นตาอ่อนซ้อนบ่อืมพุ่นนะแปลงนี้ปลูกวันที่สี่นะคะสี่พฤษภาสองห้าหกเจ็ดส่วนแปลงด้านนั้นนะจะมีอยู่ทำกันหาแปลงปลูกห่างกันแปลงละสิบกว่ามือถ้าจำบ่ผิดนะคะพี่น้องจ๋าประมาณนี้นะคะราวๆสิบกว่าวันปลูกทัดทัดทัดกันไปนะคะถ้ารุ่นนี้เบิดรุ่นนั้นก็จะออกดอกออกดอกทัดไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็จังจะวนมาปลูกแปลงเก่าแต่ว่าถ้าปลูกแปลงเก่าซ้ำก็บ่ได้เด้อพี่น้องจ๋าเพราะว่าดินมันเอิ้นหยังตามวิชาการเพิ่นนั่นล่ะ บ่ฮู้จักสิอธิบาย แต่ฮู้อยู่ว่าเป็นจั่งใดว่าซาน สำหรับเช้านี้ก็มาอัปเดตนะคะ แปลงถั่วพุ่มให้พี่น้องได้เบิ่งกัน สำหรับเช้านี้ไปแล้วจ้า ถ้าผู้ใดอยากฮู้ความเคลื่อนไหวตอนต่อไปกดใจกดติดตามช่องอีหลาไว้เด้อพี่น้องจ๋า